สำหรับเรื่องย่อของหลาวชะโอนนะครับก็จะเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับชื่อเป้ซึ่งเป็นเด็กที่ครอบครัวแตกแยกนะฮะ
ก็เลยทำให้แบบเรามีนิสัยแบบอันธพาลแล้วก็แบบคบเพื่อนไม่ดีนะครับก็เลยวันหนึ่งก็ไปปาหินใส่รถเพื่อชิงทรัพย์
พอเกิดคดีความขึ้นมาเนี่ยแม่เขาก็เลยจับเขาฮะไปบวชเพื่อหนีความผิดนะฮะ
พอไปบวชเสร็จปุ๊บเราก็ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรม
อยู่ในวัดเนี่ยก็ดันไปทำตัวที่ไม่ดีละเมิดในศีลที่ตัวเองถืออยู่ไปหยิบของไหว้ที่เขาไหว้ผีไหว้สางมากินตอนดึกอะไรเงี้ยในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็ต้องทนรับชะตากรรมครับที่จะตามกลับมาหลอกหลอนเขาอย่างที่เขาไม่คาดคิดเลยครับ
หลาวชะโอน ชาวบ้านเขาตั้งทำพิธีชิงเปรต คนแถวนี้ เชื่อเรื่องผีเรื่องสาง เรียนไม่กลัวใช่ไหม
สำหรับบทเป้นะครับก็เลือกน้องก้าวนะฮะจิรายุละอองมณีครับมารับบทนี้เพราะว่าตอนที่เราเขียนบทนี้ขึ้นมาฮะเราต้องการภาพของเด็กคนหนึ่งซึ่งมีแววตาที่เอาเรื่องอยู่ฮะแบบว่าเป็นคนที่ดื้อแล้วก็เฮี้ยวในตัวเองอยู่แต่ว่าถ้าเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยเราเราจะพบว่า เขามีความอ่อนแออยู่ในแววตาแล้วนะฮะ
หนังผีครับคือ ผมไม่เคยเล่นแล้วก็เป็นเรื่องแรกส่วนมากที่เราโดนหลอกเนี่ยก็จะอยู่คนเดียวจะต้องเล่นคนเดียวคือถ้าเป็นหนังผีที่โดนหลอกเป็นกลุ่มหรืออะไรอย่างนี้ก็จะแบบมีไดอะล็อกบ้างมีแบบส่งกับเพื่อนส่งกับอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราต้องกดมันอยู่ข้างในคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยาก
ทุกคนเห็นตรงกันว่าน้องก้าวเนี่ยมีบุคลิกบุคลิกของตัวเป้เนี่ยอยู่ในนั้นฮะซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆฮะหลังจากที่เขาได้ไปแอบกินของที่ไว้ไหว้ผีสางนะครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าผีสางจะมาตามเอาของที่เขาเอาไปอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดนะครับกุฏิที่เขาอยู่มันอยู่กลางป่าอยู่แล้วฮะมันเป็นสถานที่เอื้อมากกับการที่จะเกิดซีนที่น่ากลัวขึ้นมาได้ฮะและการดีไซน์ซีนนี้ขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะให้มันเหมือนซีนในหนังผีโบราณนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาเขาหลอกผีกันเนี่ยเขาจะไม่ใช้จังหวะตัดต่อเยอะฮะฉากนี้ความยากก็คือคิวทุกอย่างจะต้องลงตัวเพราะว่ากล้องเราจะไม่คัดเลยแต่หน้าต่างแต่ละบานก็จะมีคนที่คอยประจำการอยู่คอยดึงเอ็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถ่ายกันหลายหลายรอบเหมือนกัน
คือสำคัญเลยในฉากนี้ก็คือต้องต้องจินตนาการทุกอย่างเองหมดต้องเห็นตัวผีอยู่ข้างนอกหน้าต่างแล้วก็ต้องได้ยินเสียงอยู่ตลอดแล้วก็ ยากพอสมควรยากมาก
เปิด